สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด AirDrop นะครับนะ ก็มี AirDrop 10 ลำนะครับ ไม่ได้เปิดมา 2 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย มาดูกันนะครับว่า 10 ลำได้อะไรบ้างนะครับนะ อีเวนต์คริสต์มาสยังอยู่นะครับ น่าจะหมดสัปดาห์นี้แหละ ก่อนวันที่ 7 นะ คิดว่าน่าจะหมดละ มาดูเดี๋ยวว่าได้อะไรนะครับ 10 ลำ โอเค เดี๋ยวกดเรื่อยๆนะครับนะโอเค มาครับ ลำแรก มาเก็บดูก่อนนะ ได้อะไรบ้างวะ เดี๋ยวเปิดลำต่อลำไปเลยนะครับนะ ผมจะเปิดไปเลยนะ จะไม่ดองนะ ปึ๊บ อีโว โอเค มา M16 โอ้ ซ้ำกันอีกแล้ว โอ้ คัตตอมมาครับผม ไอ้บ้า มีแล้วอะ ลูกซองมีแล้ว คนเล่นน้อยลงนะครับนะช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะ ปีใหม่แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลย อยากจะมาทำให้สัปดาห์ละประมาณสัก2คลิปนะครับนะ 2-3 ประมาณนี้ จะมาพยายามทำให้นะครับนะ เปิดก่อนได้อะไร History กล่องเกลือ เฮฟวี่ไหม เจได M16 โอ้ 3 อันละ OTS ครับผม SVD ได้อยู่ ได้อยู่ ไหนวะ ตรงนี้อีกลำหนึ่งครับผม ส่องโคมไม่ค่อยออกเลยนะ MP5 หวาน คัตตอมมาทำไมวะ มีหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่มี <laughs> กดเรียนไปเลย ซื้อเกาะได้ไหม เกาะเหล็ก โอเค ใส่เกาะเหล็ก เมื่อกี้ใช้อันไหนไปวะ สวยไหม ไม่มีหมวกอีกอะ เปิดเลยนะครับนะ โอ้ยได้อะไรก็ไม่รู้ มาเวทบอลอย่างนี้ เฮฟวี่ออกยากมากเลย มีออนมีแล้วนะ ส่วนตัวชอบเอเลี่ยนมากกว่านะ ไอ้โคมไม่ออกเลยว่ะ โอ้คาตานะ มีด คัตตอม ปืนพกบาริสต้า MI เฉียวอยู่ MI โอเค เหลือในตัวอีกลำหนึ่ง โอเค กล่องโฟมมา ดาบ ปืนพก AW สกา โอ้ เฮฟวี่ไม่มาเลยว่ะ แต่ปิงผม140เลยนะ ฮ่องกงเห็นระบบปิงขึ้นเยอะนะช่วงนี้ หมวก ไม้ครอบ ออกแต่ขยะว่ะ โอ้ คัตตอม อีก2ลำนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 อีก3ลำ 1 2 3 4 5 6 7เปิดเลยดีกว่า อีก2ลำบนฟ้า ต้อม ล่องหนนี้ออกยากมากเลย โอ้ ปืนนี้ นี้ดาบสตาร์วอร์ครับ เหลืออีก2ลำนะครับนะ เจได คัตตอม MLG อ่ะ โอ้ สกานี่เอามาทำไมวะเนี่ย โอเค ลำสุดท้าย สุโคมา2กล่องเองนะ คัตตอมครับ เฮฟวี่ไม่ออกเลย อีกกล่องนึง โอ้ สรุปคือเกลือว่ะ ไม่ได้อะไรดีๆเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม